An ally has been defeated.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราอยู่กับ Murad offlane ตึงๆ ยืนกับเรียวมะสินะ เจอเรมาน้อย เอาหรือเปล่า ใครจะได้ first blood กันแน่ หรือเปล่าหรือพิวเราไม่โดน flicker ออกดีกว่า กำลังเสริมผมมาแล้ว เฮ้ย flicker แต่ flicker ไม่โดน แล้วก็พุ่งไม่โดนด้วย มาขออนุญาตจากลาแล้วกัน ให้เรียนาเก็บงาน เก็บได้หรือเปล่า เก็บไม่ได้ด้วย โอ้โห เจ้าแค่ดวงดีเท่านั้นแหละ ฝากคลิปรอแล้วกัน และในจังหวะนี้มีไอริ มีนคร โอ้โห เยอะจังเลย มีเรียวมาด้วย แต่ผมไม่กลับบ้านหรอกนะ
กำลังไปช่วย
เพราะผมจะเอาคีป
โจมตี
ผมชอบคีปนะคุณเรียวมะเข้าใจไหม คุณเรียวมะ คุณอย่าห่วงคีปได้ไหมอ่ะ นะ
Oh my God!
โอ้ย อะไรไม่ได้อ่ะ
Have been defeated.
มากันเป็นคณะเลยเมื่อกี้ อันนี้เราจะได้1-1กันจริงๆ ใช่ไหมเพื่อน บาดไปก่อน แต่ว่าไม่โดนสำหรับเมื่อไหร่ เรียวมะมาอีกแล้วก็ตีเรียวมะแบบชิวๆไปก่อนหนึ่งที เรียวมะคุณยาวหรือเปล่า วันนี้เมื่อลาปาดไป แต่ยังไม่ตาย โอ้โห รอดได้ไง
กำลังไปช่วย
นี้ตีแรงมากทีนี้ผมพุ่งเข้าไปปาด แต่ว่าไม่โดน เขาสวนผม แต่ไม่เป็นไร ทุเรนเก็บงานให้ผมด้วย จัดการมัน โอ้โห เรียบร้อย
Been defeated.
เพื่อนกำลังบอกให้รวมตัวที่เลนกลางแล้วผมก็มาแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจรันนะครับ ผมแค่มาช่วย ผมมาช่วยเฉยๆนะ ผมไม่ได้ตั้งใจรัน ในจังหวะนี้เร็วมายังไง เมื่อลาป่าเข้าไป แล้วยังหลบได้อยู่ flicker เข้าไป แล้วก็หลบกลับมา ต่างคนต่างหลบไปก่อนจังหวะนี้ มีคน Thunderbird ใส่คีไปหนึ่งคน แล้วก็ตีธรรมดาเก็บงานไปหนึ่งที ผมเห็นคน Thunderbird ใส่กับคีปเลยแหละ
รวมตัว
ตีป้อมอย่าง ปลอดภัยทิ้งร่างใส่ไว้ไกลๆ นี่ปาด แล้วป้อมมาหลบปิ้วไม่โดนไม่โดนก็แย่แล้วเลือดลด และในจังหวะนี้เลียวมะอยู่ในพุ่ม เลียวมะยังไงเลียวมะกินนายคิดว่านายแทงมันเท่เหรอ ก็ตีคีบแล้วก็พุ่งใส่เลียวมะแล้วก็ปาดไงแต่ว่ายังไม่ตาย เอาไงเลียวมะ เลียวมะตีสคีปอ้าวอันตีสคีปเก็บสเต็ก แล้วพุ่งโอ้โหไม่โดนเขายังผิวอยู่ ต่างคนต่างเหลี่ยม ยังไงเลียวมะแล้วก็พุ่งเข้าใส่เลียวมะแล้วก็ปาดไปเก็บงาน กบเสียใจด้วยแต่ว่านายอดแอสซิส
กำลังไปช่วย
ตีป้อมในจุดปลอดภัย ทิ้งร่างใส่ไว้ไกล แต่ก็ไม่น่ามีใครมาหรอกเขาอยู่ล่างกัน ในจังหวะนี้ ของยังอยู่ขออนุญาตไปเคลียร์คลิปแต่ว่าเจอเรียวมาก่อนแล้วก็เลยปาดสวนเข้าไป ต่างคนต่างปาดสวน แล้วเรียวม้าจังหวะนี้ตีคลิปอย่างนั้นเหรอก็ขออนุญาตปาดแต่ว่าเขามีแข็งเขากดแข็งกับ flicker ต่างคนต่าง flicker แล้วก็พุ่งเข้าใส่ เรียวม้ายังไงเรียวม้าใกล้ตาย แต่ skill พุ่งมาแล้ว skill พุ่งเข้าไปแล้วพอปาดไปเก็บงานมาได้อีกหนึ่งตัว ข้างล่างเก็บนาครมาได้ด้วย แล้วเก็บอีลินมาได้ด้วยได้ไหมครับข้างล่าง ก็เก็บได้เช่นเดียวกัน แล้วมีปู่มา ชวบอ๋อเล่นเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายจริง เหมือนจะมีการ บวกอยู่ที่เลนล่างหรือเปล่าไม่ใช่แต่บวกที่เลนกลางนี่แหละก็ปาดไปไอริโดนปาดแล้วก็ทันเดอร์เบิร์ดตายไปเลย ไอริว่ากำลังจะอันติกันเลย ก็โดนปาด ในเจ้านี้พุ่งไปมีเรือม้าพุ่งมาก็ปาดเรือม้าไปก่อนเรือม้าเกือบตายแต่ไม่ตาย ดวงนั้นมันแข่งรอบที่2เลยนะเนี่ย แต่ข้างในหนึ่งหนึ่งชั้นน่ะไม่มีทางแข่งขนาดนี้หรอก มันจะมีนาคอสมาด้วย นาคอสกับเรือมะ อยู่ที่เรนบน แล้วสวัสดีครับขออนุญาตต่างคนต่างอันตีไปก่อน แล้วมีคนพุ่งมาทำไมก็พุ่งกลับเลยครับ ไม่ต้องปาดแล้วมั้งป้อมตีตายตายอีกหนึ่ง ทำใช้ flicker ไปด้วย แล้วมีนาคอสแต่ว่ามาปาดไม่ทันโอ้โห มันรัดของได้ แล้วอีลินมา อีลิน flicker จะเอามูราดเนี่ยแต่ว่ามูราดมี flicker ออกเหมือนกันมันเป็นการหลอกล่อ คิดว่าผมจะกลับง่ายๆเหรอ ไม่เพราะผมหิวคีบยังไงล่ะ กูหิวคีบ กูต้องการคีบ ใช่คลิปในการกูต้องเอา เห็นไหมอยู่ล่าง อย่าไปช่วยล่างก่อนแต่งเลยที่เลยข้างล่างทำไมแต่งขนาดนี้ วันดีเร็วมาขอยัดป่าแต่ไปก่อนครึ่งหลอดนายแทงฉันไม่โดนหรอก ในจังหวะนี้ไปกันหมดเลยโอเค พุ่งเข้าไปไม่เจออะไรฝากคิดกลางด้วยครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์บน แต่เรือบนเหมือนจะมีอีกนิดเกินเรียวมะ
ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลทราย
เก็บสแต็กไว้ แต่ดูเหมือน Murad ต้องการเคลียร์คีปแต่ว่าทิ้งลากสายไว้ใกล้เกินไป มีคนอติรอเต็มเลยแล้วก็ตายลงไป แล้วป้อมก็แตกด้วย เจ้านี้ไอริยังไงแล้วมีนาคอร์พุ่งมาขอยัดอติแต่ว่าอติไม่โดนทัวเล่นเก็บงานได้ไม่เป็นไร พอดีผมอยากให้ทัวเล่นฆ่าเฉยๆแหละไม่เป็นไรผมก็เลยกลับร่างเงาดีกว่า
โอเอซิสจะงดงาม
เหมือนไอริอยู่หน้ามังกรนะตีมังกรกันอยู่ แต่ผมกันมาก่อนเรียมาอยู่
โจมตีป้อมในของเราถูกโจมตี
แล้วเขาก็เอามังกรไปแล้ว มีเรียมาอยู่ที่เลนบนก็พุ่งไปทีครับพุ่งไปปาดเรียมาหนึ่งทีแล้วเรียมาแทงไม่โดน อะไรมีคลิปเก็บสแต็กก็เก็บอย่างรวดเร็วแล้วก็พุ่งไปหาเรียมาแล้วก็ปาดไปแล้วก็ตายด้วยโหเมื่อกี้ flicker นะเห็นนะ flicker เปลี่ยนที่ตายแต่ก็ตายอยู่ดี มีอะไรบวกที่หน้าคองหรือเปล่า โอ้เหมือนจะมีเก็บแตกแป๊บ
ไม่มีวันให้อภัย
ตอนนี้พุ่งไปมีนาคอสอยู่ด้านขวาดูจากแผนที่ โอ้กด flicker เลยเกินไปเปล่า <laughs> แล้วรวบไม่โดนเลยนะ flicker รวบ แล้วก็ตายด้วย กบตัวนี้ก็ตึงเครียดจริงๆ ป่าเข้าไป
กำลังไปช่วย
มีมังกร มีคองกำลังจะตายเขากำลังเดินลุมไม่มีใครมากันผมมาช่วยกันแล้วครับแล้วก็ หลบออกอาริอันติเลยทีเดียว เดี๋ยวมาอยู่ข้างบนไปกันบนด้วยครับ Infinite เกิดแล้ว Infinite ก็พุ่งไปป่าเลยครับขออันติเลย โอ้คีเวท700ผมไม่ใช่ตัวหนาผมคือ Murad สายปราด ผมคีดีกว่า รีบบวกไปไหน คีบ เมื่อทุกคนไปบวกแล้วคีบเราก็จะเข้าป้อมสองป้อมสองตัวจะแตกไงล่ะ นี่คือแผน ปาดคีบแล้วกันไม่มีใครให้ปาดแล้ว อยู่ของมาเนี่ย
กำลังไปช่วย
ลงไม่อยู่ด้วย แล้วตาย วันดีนะเขา ปาดเข้าไปโอ้โหหลบผิว อะไรจะผิวขนาดนั้น นีน่าออกมาเร็ว รอดไปได้นะคุณนาคอส แต่ว่ารอบเนี้ยเพื่อนนายต้องตายอีรินเอานี่ไปกินชุดเดียวตาย แต่ในเกมไม่น่าตายหรอกมีแช่ ปวดหัว อีกนิด มีแช่โอ้โห หนีดีกว่า หนีเดี๋ยวนี้ ในจังหวะนี้มีคนบนผมก็ไปบนเพื่อจะไปปาดแต่กบอันติให้ผมก็เลยเข้าไปปาดอย่างชิวๆ แล้วไอวีอันติด้วย ไอวีอันติอีกแล้ว หลบ คุณจะตีคุณเข้าสิครับ โบราณมาแล้ว โบราณปาดมา ไอริตายไปหนึ่งคนอีกนิดก็ตายด้วยเช่นกันกลับบ้านแบบเรียมมาเลยป้อม เรียมมาอย่าลอยป้อมคุณเอาของกันเลยผมกันป้อมเอง เรียมมาอยู่ไหน เรียมมาอยู่ไหนวะเรียมมาอยู่ในกลาง ได้ก็เกิดแล้วไปที่เรียบร้อยอีลินตายด้วยเอาของให้ได้เพื่อน ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้ว เซฟไปเคียวก่อน จะขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ยไวโอกูจะตายแล้วนะ จังหวะนี้ผมต้องพุ่งเข้าไปแล้วฟิกเกอร์พุ่งเข้าไปปาดไปเอลิตายปู่กดแช่โอ้โหรอดเฉย แล้วปู่ตายลงไปแต่ว่ายังมีเกิดอยู่ วันนี้จะมีใครมาหรือเปล่ามีเรมามาหนึ่งคนแล้วก็ตายไปโดยทันเดอร์เบิร์ด เฮ้ยอีลินฟิกเกอร์มาขนาดนี้ก็ตายไปกด แล้วคนหายไม่ทันแต่ไม่เป็นไรมีเกิด มันไม่เอาเขียวเลย
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านกลับบ้านครับกลับบ้านคราวนี้ก็มาด้านล่างต่อ มาด้านล่างในจังหวะนี้ ออฟเรนมาด้านล่างมีใครอยู่ไหมครับไม่มี เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยชัดดาวทุเล่นตาย ทางนี้ก็ขอป่าไปก่อนแต่ว่าไม่ได้ เรียกไม่มาโอ้โหเก็บไวโอไปแล้วแล้วเหลือโบราณช่วยด้วย ผมไม่ป่าดนะครับอย่าเข้ามา ในป้อมล่างไม่เป็นไร หวัดดีไอริก็ขอปาดหน่อยละกันปาดไปหลบมันติแต่ว่าทุเล่นเอามาเถอะ ไม่นะทุเล่น ทุเล่นโอ้โห ก็โดนอะไรวะเนี่ย กูจะตายกูออกก็เกิดก่อนเลยก็เกิดยังคูดาวอยู่เลย ก็ดาวยังไม่เสร็จเลยก็เกิด ดาวเสร็จแล้ว
ป้อมในของเรา
ตัวนี้อีลินก็ป่าเข้าไปตายแต่ว่าอีลินไปก่อเกิด แล้วก็ตายอยู่ดี
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เรียวมะนายจักสู้อย่างนั้นแล้วก็ขอปาคีไปก่อนแต่ก็โดนเรียวมะด้วย ป้อมเกือบแตก แต่แตกแน่นอนเธอทรง เรียบร้อยแตก ไม่รอด
ทันเวลาพอดี
เสียอย่างอะไร เราเสียกลางเขาเสียล่าง หรือพูดง่ายๆคือบนเขาแหละแต่เป็นล่างเรา แต่มันยังหงอยป้อมอยู่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฉันจะไปยังไงลักเซเยอร์
ไม่มีวันลืมเลือน
เราพุ่งเข้าไปอัดไอรีไหมไม่ยังก่อนเดี๋ยวตาย ปล่อยเขาตีไปก่อน
พุ่งผ่านไปเลย
ในจังหวะนี้
กำลังไปช่วย
หวัดดีเรียวมะก็ปาดเรียวมะไปก่อน แล้วก็ flicker เลยเหรอใจเย็นๆเพื่อน แล้วก็เข้าอีกนิดไง แต่ว่าไม่ได้อะปาดนาคอสไปก่อนนาคอสตายไหมแต่ว่าไบโอเกิดขึ้นมาแล้ว นาคอสไม่ก่อเกิดแล้วก็พุ่งเข้าไปเดิน stun หมู่โอ้โหตายไปเลยแล้วไข่ก็เกิดลืมเซตเคียวชิบหายแล้วเฮ้อ
Down.
ลีน่ายังไม่เกิดลีน่ากระโดดขึ้นมาก็ตายไปเดิม
An ally has been defeated.
แล้ว1-5จังหวะนี้ทูเลนจะรอดหรือไม่ ไม่รอด 1-5 นะ ไหลได้หรือไม่ไม่ได้ ตาย แล้วก็เกิดมาใหม่ ก็ปล่อยเข้าไปแล้วผมเพิ่งมาเซตเคียวต่อตายอยู่นะ ลืมเซตเคียว ไม่รอดแล้วในจังหวะนี้
กำลังถูกโจมตี
ไอรีตายด้วย ก็เป็นชัยชนะของฝ่ายตรงข้าม พ่ายแพ้ 69 เอ้า MVP ไม่เสียดาว ไม่เสียดาว บอกเลยว่าเจอ toxic โคตรเยอะ เจอแบบคิสซี่โรไม่ออกของโรออกของกายภาพโคตรตึง ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา